เข้ามาเลย หวังอี้อ่ะก็บอกว่า นายคือหมาของฉัน ในใจของหวังอี้อ่ะก็คิดว่า ฉินเซียนถูกฉันรังแกเป็นเวลาสองปีเต็ม ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความไม่พอใจ การต่อต้านของเขาอ่ะ ต้องรุนแรงพอที่จะทำให้ฉันบาดเจ็บ และนี่ก็ถือเป็นการชดใช้ความผิดของฉันแล้ว มากัดเลย กัดฉันให้แรงๆ แล้วฉินเซียนเนี่ยก็เห่าเหมือนหมา หวังอี้ก็บอกว่า อะไรเนี่ย ฉินเซียนเนี่ยก็คิดว่า ทำไมอี้เกอไม่ตอบอะไรเลยล่ะ หรือว่าฉันยังทำไม่พอ แล้วฉินเซียนเนี่ยก็ยิ่งเห่าเหมือนหมามากขึ้น เอาซะหวังเอี้ยนั่งเงียบไปเลย หวังเอี้ยก็คิดว่า เดี๋ยวก่อนนะ เขามีพัฒนาการบางอย่างที่ผิดปกติใช่ไหม หวังอี้จับหน้าฉินเซียนและคิดว่า เขาควรจะโกรธฉันสิ โกรธฉันมาก แล้วก็กระโดดขึ้นมาทุบตีฉันไม่ใช่หรอ ฉินเซียนเนี่ยก็คิดว่า อี้เกอไม่พูดอะไรเลย หรือว่าฉันเข้าใจผิดนะ บางทีเขาอาจไม่อยากให้ฉันเป็นหมา แต่พูดตรงกันข้าม ใช่แล้ว อี้เกอชอบพูดตรงกันข้าม แล้วฉินเซียนอ่ะก็นึกถึงตอนที่หวังอี้ป้อนอาหาร ที่หวังอี้พูดว่าน่าเกลียด แต่ในใจกลับคิดว่า อืม น้องชายฉันน่ารักมากเลย ฉินเซียนเนี่ยก็คิดอีกว่า ไม่เห็นคำพูดในใจเขาเลย การทำตรงกันข้ามอาจเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หวังอี้อ่ะก็บอกว่า ฉินเซียน ทำไมนายถึงโง่ขนาดนี้ นายต้องต่อต้านฉันสิ งี่เง่า ฉินเซียนเนี่ยก็คิดว่า ถ้าฉันทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำพูดของอี้เกอ นั่นหมายความว่าฉันไม่สามารถต่อต้านได้เหรอ และบอกว่า อี้เกอ เสี่ยวเซียนจะไม่ต่อต้าน เสี่ยวเซียนสาบานว่าจะไปโรงเรียน และเชื่อฟังคำพูดของอี้เกอ หวังอี้อ่ะก็คิดว่า ฉันไม่ต้องการให้นายสาบานนะ ฉินเซียนเนี่ยก็บอกว่า เสี่ยวเซียนจะเชื่อฟังครับ หวังอี้ก็คิดว่า ไม่ใช่เพราะว่าฉันทำร้ายเขามากเกินไปนะ นี่ฉันไปปลุกความเป็นมาโซคิสของเด็กคนนี้ใช่ไหม อึกปวดใจจัง ไม่ไม่ไม่ พระเอกเป็นคนธรรมดาแน่นอน ในอนาคตอ่ะเขาจะเติบโตเป็นคนเลือดเย็นโหดเหี้ยม ไร้ความปราณี เป็นไปไม่ได้ที่จะมีแนวโน้มแบบนี้ หวังอี้อ่ะก็บอกว่า ฉินเซียน ยืนขึ้น กัดฉันให้แรงๆ ระบายความโกรธซะ และกัดฉันให้เลือดออกเลย ฉินเซียนเนี่ยก็บอกว่า ไม่ทำไม่ได้ครับ และคิดว่าทำตรงกันข้าม หวังอี้ก็บอกว่า นายทำไม่ได้ แต่นายก็ต้องทำ และคิดว่า รอยกัดและเลือดออกเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับภารกิจนี้ ไม่งั้นน่ะฉันจะถูกไฟฟ้าช็อต แล้วฉินเซียนน่ะก็สะบัดตัวจนล้ม หวังอี้อ่ะก็คิดว่า แย่แล้ว หัวจะฟาดพื้น หวังอี้เข้าไปช่วยฉินเซียน ฉินเซียนน่ะก็บอกว่า อี้เกอ หวังอี้อ่ะก็บอกว่า อึก เจ็บจัง และคิดว่า เขาไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม แม่เปิดประตูเข้ามาและบอกว่า เสี่ยวอี้ ลูกจะไปห้างกับแม่ซื้อเสื้อผ้าเพิ่มสักสองชุด หวังอี้ หวังอี้อ่ะก็บอกว่า แม่ฟังผมอธิบายก่อน ไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะ แม่ก็บอกว่า เด็กไม่ดีออกมานี่เลยนะ ระบบแมวเนี่ยก็บอกว่า โค้ดโครงเรื่องในวัยเด็กของพระเอก ตามนิยายต้นฉบับ มีความสำคัญมาก การปิดสัมผัสทั้งห้าของฉินเซียน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ฉากที่สำคัญที่สุดคือตอนที่เขากัดคุณ โดยมีแม่ของหวังอี้เป็นพยาน แม่ก็บอกว่า หวังอี้ทำไมถึงเลือดออก ระบบแมวเนี่ยก็บอกอีกว่า จากนั้นก็บอกได้เลยว่า นี่คือเรื่องอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลหวัง แม่เนี่ยก็บอกว่า อย่าได้รับบาดเจ็บอีกในอนาคต ถ้ามันร้ายแรงถึงขั้นต้องถ่ายเลือด ความลับที่ว่าแกไม่ใช่ลูกของตระกูลหวัง จะถูกเปิดเผย แกไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อหวัง ลูกชายแท้ๆ หวังอี้เนี่ยก็บอกว่าอะไรนะ หวังอี้ที่โดนแม่ลากอยู่เนี่ยก็คิดว่า เจ้าเด็กนั่นนะไม่ได้ทำตามเนื้อเรื่องตามปกติ ส่งผลให้ฉันน่ะไม่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่แม่จะพังประตูเข้ามา ฉันต้องทำให้พล็อตเรื่องดำเนินไปอีกครั้ง หวังอี้ก็บอกกับแม่ว่า แม่ครับ อย่าโกรธเลย มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ผมแค่รังแกฉินเซียนครับ รสนิยมทางเพศของผมยังดีอยู่ และไม่เบี่ยงเบนแน่นอนครับ ฮ่าฮ่าฮ่า วางใจเถอะครับ ไม่สิ้นตระกูลหวังแน่ แม่เนี่ยก็บอกว่า แกจะไปรู้อะไร ในเมื่อแกไม่ใช่ลูกแท้ๆของตระกูลหวัง แกจะไปทำอะไรได้ หวังอี้เนี่ยก็บอกว่า แม่ และคิดว่าพล็อตเรื่องมาแล้ว หวังอี้ถามแม่ว่า แม่กำลังพูดถึงอะไร ทำไมผมถึงไม่ใช่คนตระกูลหวัง แม่น่ะก็บอกว่า ลืมไปเลยว่าเสี่ยวอี้โตแล้ว บอกความจริงกับลูกดีกว่า เสี่ยวอี้โตขึ้นมาก แม่จะบอกความจริงกับลูก หวังอี้อ่ะก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันครับ แม่อย่าทำให้ผมกลัวสิ แล้วหวังอี้ก็คิดว่า พูดเร็วเข้า เสร็จจากตรงเนี้ย ฉันก็ต้องไปเจอกับเด็กคนนั้นอีกนะ ก็คือหวังอี้อ่ะรีบพาฉินเซียนเข้าไปในตู้โดยที่ไม่แน่ใจว่าปิดประตูหรือยัง แม่เนี่ยก็บอกว่า ลูกที่จริงแล้ว ลูกเกิดจากความสัมพันธ์ของแม่กับผู้ชายคนอื่น ดังนั้น ฉินเซียนอาจเป็นลูกชายที่แท้จริงของตระกูลหวัง และเหตุผลที่หวังเฉิงไม่สงสัย เพราะแม่จ่ายเงินให้หมอ เพื่อปลอมแปลงเอกสาร ดี เอ็น เอ การทดสอบความเป็นพ่อลูก หากเสี่ยวอี้อยากจะมีชีวิตที่สนุกและร่ำรวยในตระกูลหวัง ก็เงียบๆไว้ แล้วใช้ทุกวิถีทางเปลี่ยนให้เด็กคนนั้น กลายเป็นเครื่องมือของลูกซะ หวังอี้ก็คิดว่า ฮิฮิฮิ ใครจะสนกันล่ะ มันง่ายที่จะพูด นิยายต้นฉบับในอีกเจ็ดปีข้างหน้าถูกตัดออก นี่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวร้ายไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นน่ะ เป็นการดีกว่าสำหรับฉันที่จะเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ต้องระวังอย่าทำให้เกิดเอฟเฟกต์ผีเสื้อขยับปีก แต่ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ ที่ให้เขาอยู่ในตู้เพื่อเพิ่มเงาทางจิตใจน่ะ เขาดูไม่สบายหรือเปล่า ถ้าเป็นคนธรรมดาจะอยู่ในห้องมืดไม่ได้ จะทำให้รู้สึกกลัว เหงา โดดเดี่ยว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถูกปล่อย ฉินเซียนเนี่ยก็บอกว่า อี้เกอ วังอี้ก็คิดว่า ไม่ ต้องไม่ตอบเขา ถ้าพูดออกไปภารกิจจะล้มเหลว ฉินเซียนเนี่ยก็บอกว่า อี้เกอ อี้เกอใช่ไหม พี่ครับ ผมอึดอัดมาก เสี่ยวเซียนสำนึกผิดแล้ว ได้โปรดปล่อยผมออกไปเถอะครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ฉินเซียนที่อยู่ในตู้ก็คิดว่า ฉันถูกขังแล้วเหรอ เป็นเพราะฉันไม่เข้าใจความหมายของอี้เกอ แม่เลี้ยงจึงพาเขาไป แม่เลี้ยงดูโกรธมาก เสี่ยวเซียนทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า แล้วฉินเซียนก็นึกถึงแม่แท้ๆของตัวเอง แม่ของฉินเซียนเนี่ยก็บอกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะตัวภาระอย่างแก ชีวิตของฉันจะยุ่งเหยิงขนาดนี้ได้ยังไง ฉินเซียนเนี่ยก็คิดว่า อี้เกอพูดถูก การมีอยู่ของฉันคือความผิดพลาด แล้วฉินเซียนน่ะก็นึกถึงคำพูดของหวังอี้ หวังอี้ก็บอกว่าการมีอยู่ของนายอ่ะคือความผิดพลาด แต่ในใจของหวังอี้ก็คิดว่า ไม่ใช่ความผิดพลาดนะ เสี่ยวเซียนเป็นเด็กที่มีความประพฤติดีที่สุดในโลก เมื่อเขาโตขึ้น เขาจะกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของฉันอย่างแน่นอน ต้องขอบคุณถึงจะถูก ฉันมีโอกาสกลับไปหาเพื่อนๆได้อีกครั้ง ฉินเซียนน่ะก็คิดว่า อี้เกอ ผู้กอบกู้เหรอ ไม่ แม้ว่าอี้เกอจะดูเหมือนคนใจร้ายเสมอ แต่ในใจของเขาอ่ะ ก็ไม่เคยดูถูกฉัน เพื่อที่จะทำดีกับฉัน เขาต้องถูกไฟฟ้าช็อตด้วยซ้ำ แต่ฉันทำให้เขาผิดหวัง อี้เกอจะผิดหวังหรือเปล่านะ อี้เกอจะถูกแม่เลี้ยงทุบตีหรือเปล่า อี้เกอกำลังคิดอะไรอยู่นะ กลับมาเร็วๆเถอะครับ เซียวเซียนไม่กลัวที่จะให้อี้เกอทุบตี อีเกอ อีเกอ อีเกอไม่ต้องการ ไม่ต้องการผมเหรอครับ หวังอี้เปิดประตูเข้ามา ชินเซียเนี่ยก็คิดว่า เสียงเปิดประตูนี่ อี้เกอกลับมาแล้วเหรอ เขาจะมาปล่อยฉันแล้วใช่ไหม แล้วฉันจะได้เห็นจิตใจที่อ่อนโยนของอี้เกออีกครั้ง หวังอี้มายืนที่หน้าตู้ ชินเซียน่ะก็คิดว่า ทำไมอี้เกอถึงไม่เปิดประตู ใช่อี้เกอหรือเปล่านะ ชินเซียน่ะก็บอกว่า อี้เกอ อี้เกอ และคิดในใจว่า เป็นเขาจริงๆ ชินเซียเนี่ยก็บอกว่า อี้เกอ นั่นใช่พี่ใช่ไหม พี่ครับ ผมอึดอัดมาก แล้วน้องก็เอาหัวชนกับประตูตู้เสี่ยวเซียน่ะสำนึกผิดแล้ว ได้โปรด ปล่อยผมออกไปเถอะครับ หวังอี้ก็คิดว่า ฉันขอโทษ หลังจากผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้ว ฉันจะไม่ขัดขืนสิ่งที่นายจะทำในอนาคตอีก ชินเซียน่ะก็บอกว่า อี้เกอเพียงแค่ปล่อยผม แล้วผมจะทำทุกอย่างตามที่พี่สั่ง แล้วชินเซียน่ะก็คิดว่า แต่ถ้าพี่เมินผม ก็อย่ามาโทษผมละกัน ที่ไม่ทำตามความคาดหวังของพี่อีก ระบบแมวเนี่ยก็บอกว่า host ขอแสดงความยินดีกับ host ด้วย ภารกิจความหวาดกลัวของฉินเซียนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หวังอี้ที่นอนไม่หลับทั้งคืนเนี่ย ก็คิดว่าสำเร็จแล้วเหรอ งั้นก็หมายความว่า เด็กคนนั้นที่ถูกฉันขังไว้ทั้งคืน ในที่สุดฉันก็สามารถไปปล่อยเด็กคนนั้นได้แล้ว หวังอี้รีบวิ่งไปเปิดตู้เพื่อช่วยฉินเซียนออกมา และพูดด้วยความห่วงใยว่า ฉินเซียน ฉินเซียน เกิดอะไรขึ้น นายไม่เป็นอะไรนะ หวังอี้ก็คิดว่า ตัวเขาเย็นมากเลย หวังอี้ก็บอกว่า เฮ้ ตื่นได้แล้ว ขอร้องล่ะ และคิดว่า เป็นเวลาเกือบหนึ่งวันที่เขาไม่ได้กินหรือดื่มน้ำเลย ฉันนี่มันเร็วจริงๆ หวังอี้ก็บอกว่า ตื่นสิ นี่มันแย่จริงๆ ทำไมฉันถึงขังนายไว้นานขนาดนี้นะ ฉินเซียน่ะก็บอกว่า อี้เกอ หวังอี้ก็คิดว่า ใช่แล้ว น้ำ แล้วหวังอี้ก็บอกว่า อืม อย่าเพิ่งตายนะ ดื่มน้ำเร็วๆเข้า หวังอี้หยิบน้ำที่เตรียมไว้แล้วมาให้ฉินเซียนดื่ม หวังอี้ก็คิดว่า ดื่มเร็วๆเข้า แล้วฉันจะได้พานายไปอาบน้ำ ฉินเซียนไม่ยอมดื่มน้ำ หวังอี้ก็บอกว่า ทำไม โมโหงั้นเหรอ แล้วหวังอี้ก็คิดว่า ทั้งที่ปากแห้งมากขนาดนี้ แต่ไม่ยอมกินน้ำ เศร้าใจถึงขั้นยอมตายเลยเหรอ ฉินเซียนร้องไห้ หวังอี้ก็บอกว่า นี่อยากตายจริงๆหรือไง นายจะขาดน้ำเพราะนายร้องไห้นะ หวังอี้เอาน้ำกรอกปากฉินเซียน แล้วฉินเซียนก็ไอทั้งน้ำตา หวังอี้ก็คิดว่า ท้ายที่สุด คราวนี้เขาคงได้ระบายความรู้สึกไม่ดีออกมาได้อย่างเต็มที่แล้ว ฉินเซียนมองความคิดของหวังอี้ หวังอี้ก็คิดว่า หลังจากนี้ ไม่ว่าเด็กคนนี้จะน่ารักขนาดไหน แต่เขาก็คงไม่โง่พอที่จะเข้าใกล้ฉันอีก ก็ดีนะ ในอีกเจ็ดปีข้างหน้าไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับบทบาทของตัวร้ายตระกูลหวังในนิยายอีกแล้ว ดังนั้น ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ฉันควรหลีกเลี่ยงฉินเซียน ก่อนที่เนื้อเรื่องหลักจะเริ่มต้นขึ้น และให้ชีวิตที่มั่นคงแก่เขา บายนะ ตราบใดที่ฉันไม่ได้ติดต่อกับเขา ฉันก็ไม่ต้องรังแกเขาอีก ฉินเซียนเนี่ยก็คิดว่า ไม่ ไม่ แล้วฉินเซียนอ่ะก็เข้าไปกอดหวังอี้ และบอกว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้พี่หนีไป ฉินเซียนจะเชื่อฟังอี้เกอ อี้เกออย่าขังเสี่ยวเซียนอีกเลยนะ ในใจของฉินเซียนเนี่ยก็คิดว่า ถึงตาผมบ้างแล้ว ที่จะกักขังคุณ